สวัสดีครับ หวานชาวไร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับกับการปลูก มะละกอกับกล้วยมะพร้าวนะครับ อะไรนี่นา แล้วก็ไอ้มีไอ้อ่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มะนาวมะนาวเทคนิคเทคนิคของผมนะการใส่ปุ๋ยของผมนะ ผมจะขุดรอบ บริเวณต้นไม้ก่อนนะเนี่ยโดยเฉพาะมะละกอเนี่ย ห่างมันสักวาหนึ่งนะครับ จะขุดประมาณสัก เนี่ยให้ห่างจากต้นลำต้นวาหนึ่ง แล้วผมใช้ขี้วัว ใส่ไปเลยประมาณสักสองสามสองสาม สองกิโลอะ รอบแล้วก็ใช้น้ำหมักโรยโรยรอบเนี่ยผมผมจะไม่เน้นวิทยาศาสตร์นะครับ นี่คือ วิธีการปลูกของผมนะมะละกอ ผมจะปลูกระหว่างกล้วยนะกล้วยต่อไปนี่ก็จะเป็นกล้วยกล้วยกับผมจะใช้เทคนิคเดียวกันมัน ใส่ปุ๋ยขุดรอบๆประมาณวาหนึ่งอะ วาหนึ่ง แล้วก็มีนี่หนาผมจะจุกปลูกไว้แซมแซมแซมกล้วย นะ ผมจะปลูกหลายอย่าง เนี่ย นี่รากกล้วยออกมาประมาณวาหนึ่งนะฮะเนี่ยใส่ ใส่ขี้งัวไว้เลยกล้วย คือกล้วยกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้า อ่า นี่คือขอบบ่อนะครับผมจะใช้ขอบบ่อปลูกอ่าจะพามาดู ก็ฝั่งเดียวกันนะครับผมจะฝั่งในนี่ผมจะลงมะพร้าวนะมะพร้าวเพราะมันอยู่ใกล้น้ำอยู่ใกล้น้ำนะ รากจะได้ไปหากินได้ เนี่ยห่างจากบ่อนี่คือบ่อนะ มะพร้าวห่างจากบ่อประมาณสัก เกือบสองเมตรครับ เวลา นั่นจะได้รากจะได้ไปดูดน้ำได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปลดอะไรมาก จะปลูกขอบบ่อ น้ำก็จะมาพันมากมากสุดก็จะมาประมาณเนี้ย เราก็กะเอาว่าน้ำมันสูงขนาดไหนท่วมขนาดไหน เทคนิคผมก็ใช้อันเดียวกัน วานวานหนึ่งผมก็จะขุดรอบๆก็ใส่ปุ๋ย นี่ใส่ปุ๋ยไอ้ขี้วัวเหมือนกันครับ ของมะพร้าวเนี่ย ผมซื้อมาประมาณ ต้นละห้าสิบหกสิบบาทนะ ที่ยังไม่ออกรากอะที่กระเพาะ ผมก็มาปลูกเลย ปลูกขอบบ่อ อันนี้ก็เป็นมะนาวก็เพิ่งมาปลูกเหมือนกัน นี่ก็ผมก็ใช้ขุดรอบๆเหมือนกัน ผมใช้ขี้วัวลง ผมจะเน้นไอ้พวกขี้วัวพวกน้ำหมัก ส่วนมากจะใช้พวกขี้วัวพวกน้ำหมักนะ ก็ปล่อยธรรมชาติก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมีมดมีแมงกัดบ้าง ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ผมจะปลูกเป็นแถว เป็นแถว ให้ดูให้ดู ก็ส่วนมากก็บางทีก็ ระหว่างกลางผมก็ใช้ใช้ใช้หอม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 ที่ปลูกอะตามบ้านเอาไว้กินนะครับ ผมไม่ได้รดน้ำอะไรนะ อาทิตย์นึงก็ปล่อยเลยนะไม่ได้รดทุกวันนะหอม หอมแบ่งอะ ประมาณเนี้ย ปลูกให้เยอะๆครับเท่าที่เราจะปลูกได้นะครับ มะพร้าวเหมือนกัน มีตะไคร้เนี่ยตะไคร้แซมกลางไปครับตะไคร้ มะนาวอ่ะ ประมาณนี้ครับวันหยุดแล้วก็ได้มาออกกำลังกายด้วยนะ เข้าไร่เข้าอะไร เนี่ยเทคนิคของผม แล้วก็ก็ ประมาณสักสองเดือนแล้วครับเนี่ย เอวเข้าเอวแล้วเนี่ย เอวแล้วสูงเป็นร้อยแล้วสูงเป็นร้อยเมตรแล้ว แล้วก็ไอ้แล้วก็แขกดำครับแขกดำเอาไว้กินส้มตำ นะครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจากหวานชาวไร่ครับครับผม ฝากติดตามสักนิดนะครับผม ขอบคุณครับ